I wanna go Love Trip ไปยังขอบฟ้าของเวลา Love Trip กลับไปได้ไหมก็คิดถึงเธอรู้หรือเปล่าฟ้าครามแดดส่องยังมองไม่เคย
เย้ โล่งแล้ว ว่าด้วยเรื่องกัปตันก่อน <laughs> จริงๆอ่ะ หนูเขาให้พูดความรู้สึกบนเวทีใช่ไหม แล้วก็หนูอ่ะ หนูร่างไว้ละเตรียมไว้ละที่จะพูดข้างบน แต่ว่าหนูเตรียมมายาวมาก ตอนแรกก็ว่าแบบจะแคปลงให้ทุกคนอ่าน แต่ว่าอยากมาพูดดีกว่า น่าจะเป็นใช้คำพูดแบบใช้เสียงที่ได้ยินน่าจะดีกว่าอะไรอย่างนี้ หนูเขียนไว้ยาวมาก แต่เอาไปพูดบนเวทีทั้งหมดไม่ได้ <laughs> ก็จริงๆแล้วอ่ะ หนูก็ทำงานอ่ะ ในส่วนเนี้ยมาได้สักพักแล้ว เอ๊ะ อันนี้เหมือนบนเวทีเป๊ะเลย <laughs> คือตอนที่แบบได้รู้ว่าจะได้เป็นอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันท้าทายแบบตัวเองมากๆ มากๆ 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 แบบมากๆเลยแบบ เฮ้ย เราจะทำได้หรือเปล่าในตอนนั้น ตอนที่ ตอนที่แบบ อ่า ผู้ใหญ่หรืออะไรเขาว่ามาอะไรอย่างงี้ อ่า แล้วแบบ อ่ะ ก็ลองทำดู เพราะมันก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งอะไรอย่างงี้ ก็พอแบบพอได้เริ่มทำจริงๆ ก็แบบเออ มันก็ท้าทายจริงๆเว้ย มันท้าทายจริงๆ มันมีทั้งความกดดันเยอะมากอะไรอย่างงี้ เออ ก็แบบ ก็ทั้งกลัวแบบกล้าแบบ คือปกติด้วยความเป็นปกติคือเราจะ เราจะเป็นคนแบบไม่กล้าหรือที่จะทำแบบอะไรแบบเหมือน เหมือนที่เกดพูดว่าแบบเราก็แบบเป็นน้องคนเล็กเหมือนกัน เป็นน้องมาตลอดอะไรเงี้ย เออ แล้วแบบในวันนึงที่เราจะต้องแบบขึ้นมาแบบเป็นที่แบบสำคัญสำคัญอ่ะ มันก็ มันก็กดดันจริงๆ <laughs> หนูจำไม่ได้แล้วว่าหนูเริ่มทำตอนไหน แต่ว่าก็ทำมาสัก สักระยะหนึ่งอ่ะ ก็แบบพอได้มาทำอ่ะ ก็รู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากจริงๆคนเดิมมากๆ แบบมากๆเลยอ่ะ แบบมันใช่ มันรู้สึกว่าแบบเราอ่ะโตขึ้น ความคิดเราโตขึ้น ความรับผิดชอบ การตัดสินใจ การทำงานเหมือนต้องโตขึ้น ต้องแบ่งเวลา ต้องโตขึ้น ก็ปกติจริงๆก็ไม่ได้แบบ ก็มีความรับผิดชอบอยู่ แต่แบบอาจจะยังแบบติดเล่นติดอะไรอย่างนี้เยอะ ด้วยความเป็นจริงๆคนเดิม ก็อยากขอบคุณพี่ฟอ พี่รีนาผู้ใหญ่ที่ก็ไม่รู้ว่าแบบ อ่ะ เห็นอะไรในตัวจริงๆคนนี้ อ่ะ แล้วก็หนูยอมรับเลยว่าตอนเนี้ยหนูอ่ะยังเป็นกัปตันทีมที่ยังดีไม่พอ ใช่ หนูยอมรับตัวเองตอนนี้เลย <laughs> แบบพูดก็ไม่เก่งอ่ะ ความเป็นผู้นำยังแทบจะไม่ ไม่ค่อยมีเลยตอนนี้ ไม่ ไม่มีเลยแบบ กล้าที่จะบอก กล้าที่จะอะไร ยัง ไม่มีเลย <laughs> แต่ก็แบบ แต่หนูก็แบบจะทำตรงเนี้ยให้เต็มที่ในแบบ แบบของหนู แบบของจริงๆ อ่ะ อยากจะแบบให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ในทีมมารู้สึกสบายใจ แบบรู้สึกไว้ใจแบบ เอ้ย แบบมีเราอยู่ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรนะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช่ของแบบนี้ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาจริงๆ เหมือนแบบตอนนี้ก็คงเป็นแบบเด็กฝึกงานอยู่ ใช่ เป็นเด็กฝึกงานคนนึงอยู่ แล้วก็แบบช่วงที่แบบเหนื่อยเครียดหรืออึดอัดช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วหนูก็บอกทุกคนไม่ได้ว่าหนูเป็นอะไรหนูแบบหนูอาจจะแบบอ่ะมีแต่มีแบบอาจจะมีบางคนที่แบบสัมผัสได้ว่าช่วงนี้หนูดูแบบเป็นอะไรดูขาดกำลังใจหรืออะไรใดๆกับก็มีกำลังใจอ้อมๆมาให้หนูอะไรอย่างนี้ทางบ้านรู้หรือเปล่าที่ได้ตอนนี้น่าจะรู้กันละหรือเปล่ารู้หรือยังอ่ะยังเห็นทักมาเลยอ่ะรู้แล้วแหละ <laughs> ใช่ก็ก็จะทำแบบก็จะทำตรงนี้ที่จะไม่แบบไม่เปลี่ยนเราไปเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ก็แบบอยากจะทำให้เต็มที่ให้แบบให้ทุกคนภูมิใจแบบให้แบบลูกเรือทุกคนภูมิใจให้แบบแฟนคลับทุกคนภูมิใจว่าแบบเออหนูหนูทำมันได้นะอะไรอย่างนี้เออแล้วแบบหนูกลัวมากหนูอึดอัดมากแบบตอนที่แบบก่อนจะขึ้นวันงานหนูแบบไม่อยากขึ้นขึ้นแบบไปเต้นเลยแบบหนูกลัวมากกลัวจริงๆกลัวแบบโคตรอึดอัดมากแบบกลัวหลายๆอย่างแบบทุกอย่างอ่ะแบบอืม <laughs> ใช่หนูหนูจะมีบ่นไมเกรนช่วงแบบช่วงนั้นคือช่วงที่แบบเออนั่นแหละหนูบ่นไมเกรนบ่อยมากแล้วก็แบบก็ได้รับกำลังใจจากหลายๆคนแบบอ้อมๆมาอะไรก็ดีใจอะไรอย่างนี้เออขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคนมากๆนั่นแหละพอแบบไม่ไม่สามารถบอกทุกคนได้แล้วก็แบบเราก็ไม่ได้รับกำลังใจจากทุกคนอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าแบบเราไม่หันมาหาพึ่งทุกคนนะแต่แบบนั่นแหละบอกไม่ได้เลยพอแบบพอหลังจากบอกมาปุ๊บทุกคนก็แบบให้กำลังใจแสดงความยินดี congratulation เต็มเลยก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนยินดีต้อนรับเรานะแล้วก็แบบให้กำลังใจเราแบบกันจริงๆให้ทุกคนเลยก็โล่งโล่งมากๆโล่งแบบโล่งมากๆเลย <laughs> แล้วก็เอาจริงๆนะถ้าแบบหลักๆเลยอะที่หนูหนูหนูแบบกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆต่างๆอะเพราะแบบหนูอยากให้แบบทุกคนแฟนคลับหนูแบบภูมิใจจริงๆแบบอยากให้แบบการที่ได้มาตามหนูการที่ได้แบบมาเจอหนูอะแบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยหนูมีอะไรให้แบบว้าวขึ้นนะหนูแบบหนูโตขึ้นนะอะไรอย่างนี้เออคือหลุดไปแล้วอะตอนตอนเต้น Reset อะไม่รู้ว่าทุกคนเดาออกกันละมั้งตอนเริ่มเพลงก็จะน้ำตามาแล้วอะ Reset อะจริงๆก็มาไกลมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยทุกๆกำลังใจถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีจริงๆในวันนี้ที่กล้าจะออกมาทำอะไรเงี้ยอีกอย่างที่หนูอยากขอบคุณตอนที่อยู่บนเวทีก็คืออยากขอบคุณน้องๆพี่ๆรุ่นสองพี่เกดนานาจินน่าพระแพงเอมม่าทูแบมทั้งหมดเลยที่คอยอยู่ด้วยกันเสมอเลยแบบในวันที่แบบเจอมรสุมอะไรอย่างนี้ให้กำลังใจตลอดแบบว่าพี่จริงทำได้พี่จริงเก่งอะไรอย่างนี้ถึงแม้ว่าแบบตอนนี้อาจจะมีนิดนึงอะที่แบบอาจจะยังแบบมองไม่เห็นคำคำนั้นแต่คิดว่าหนูก็คงจะเห็นแหละในอนาคตถ้าอืมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆรุ่นหนึ่งที่รับฟังหนูถึงหนูจะทำอะไรผิดทำอะไรแบบไม่ถูกแบบวิธีอะไรอย่างนี้เออแต่ก็แบบไม่เคยว่าอะไรเลยคอยแบบมากอดคอยปลอบอะไรอย่างนี้ตลอดเลยก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับกัปตันทีมซีคนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก stage Reset ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตฝากน้องๆพี่ๆในทีม Reset ทุกอย่างฝากทุกอย่างด้วยนะคะผมแล้วก็ขอขอเคลียร์ ไอที่ประโยคบอกว่าแบบไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะอันนั้นอะคือหนูไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงในสำหรับหนูคือหมายความแบบเออแบบไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้แล้วแบบอยากให้แบบพี่เขาสบายใจอะไรอย่างงี้นี่คือความหมายของคนจีนคนนี้ครับ <laughs> หนูไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรแบบนั้นอยู่บนเวทีหนูก็ตกใจเลยหนูพูดเลยผิดหรือเปล่าเอ้ยขอพูดเรื่องนี้ก่อนอยากแสดงความยินดีกับเพลง Rumor ด้วยแล้วก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่หนูแบบชอบอยากเต้นแต่ว่าเต้นไม่เป็น <laughs> ท่าก็ถือว่ายากเหมือนกันแต่แบบแก๊งที่เต้น Rumor คือเก่งมากสุดยอดมากแล้วก็โมเน่คือหนูชอบดูโมเน่เต้น Rumor มากละสายตาไม่ได้ตอนนั่งฟังประกาศมันจะมีอีกคนนึงอะที่เหมือนเป็นที่ไฮนินอะเออ ทายถูกทุกอย่างตอนที่นั่งอยู่ข้างล่างเหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเลยอะแบบนั่งมืดๆแล้วก็ฟังดูจอว้าวคนนี้ได้ว้าวตกใจทุกวินาทีพอหนังจบแล้วเราก็คือไปปุ๊บเดินออกมาเหมือนโรงหนังแบบเลิกอะเกตว่ามันมืดๆไงแบบฮะจบแล้วเหรอเลย <laughs> ยินดีกับ center ป้ายแดงด้วยเหมือนกันครับน้องมารินกรี๊ดกันเต็มเลยด้านหลังอะ <laughs> นี่ก็กรี๊ดดีใจดีใจคิดว่ายังไงทุกคนคิดไว้แล้วว่าเออสิ่งนี้น้องแน่น้องมันนี่ หนึ่งเพลงของ เอ เค บี หรอโว้ชอบหลายเพลงซะด้วยสิต้องไปดูอีกทีก่อนนะสุกินันดะก็ชอบนะ
Lucky Seven เนี่ย
เออฉันตอนแรกชอบ Lucky Seven แต่ว่าตอนนี้เริ่มชอบอันนั้นอะ Every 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 day every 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 day every every day สุกินันดะใช่โอ้กรี๊ดกันเต็มเลยสิเจมข้างหลังอะ <laughs> ฮาชูกาตอนแรกอะไม่รู้ว่าฮาชูกาแปลว่าอะไรเพิ่งรู้มันคือแฮชแท็กใช่ไหมแฮชแท็กสุกินันดะ ถ้าแปลถ้าแปลออกมาดีหนูว่าน่าจะดีมากๆเพลงนี้เพราะความหมายมันดีแต่ว่าตอนนี้รอดู เอ็ม วี Rumor มากๆ <laughs> โคตรอยากเห็นอะ
เห็นพี่นิกกี้แปลแปลประโยคหนึ่ง ชอบเธอมากกว่าใครอะไรอย่าง
ชอบแฮชแท็กนะแฮชแท็กชอบเธอมากกว่าใคร เออแต่ต้องมีคำว่าแฮชแท็กใช่ไหม แฮชแท็กชอบเธอมากกว่าใครนี่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.